สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับคาโฮโนะประกายแสงนัตตี้ฮะโอ้โห นี่ฮะตัวละครใหม่สาย healer สีฟ้าครับ ซึ่งบอกเลยว่าสีฟ้านี่มีน้อยจริงๆครับสำหรับสาย healer นะ จะมีน้องชามี่ใช่ไหมแต่น้องชามี่เป็นระดับ SR เท่านั้น แต่ตัวนี้เป็น SSR ตัวแรกที่เป็นสาย healer และเป็นสีฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นมันน่าสุ่มมากๆเลยนะครับผม แต่คลิปนี้ผมไม่ได้มารีวิวนะ ผมจะมาสุ่มให้ทุกคนได้รู้ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดู skill เล็กๆ น้อยๆนะครับผม ตอนนี้อยู่ใน black clover M เซิร์ฟญี่ปุ่นฮะ ซึ่งเซิร์ฟไทยหลายคนถามเข้ามากันเยอะเหลือเกินว่าจะเปิดเมื่อไหร่ เปิดวันที่ 31 เดือนนี้เดือนกรกฎาคมนะครับผม โดย Garena และเป็นเซิร์ฟ global นะครับผม คือเล่นกันทั่วโลกนะครับ แต่ผมเล่นเซิร์ฟญี่ปุ่นก่อนเพื่อให้ได้รู้กิมมิคหรือ mechanical ของเกมนะครับ ว่ามันสุ่มกาชาแล้วเกลือขนาดไหน หรือว่าระบบเกมมันเป็นยังไง ซึ่งระบบเกมมันดีมากๆ กาชาก็ดีมากๆเช่นกัน แต่จะเป็นเฉพาะเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูของ Garena ละกันนะครับ ตอนนี้มาอัปเดตตัวละครก่อนดีกว่าฮะ
助けてあげるから
นี่ฮะ
ありがたく思うのよ。
โนเอลฮะ ชุดว่ายน้ำระดับ LR แล้ว 5 ดาวเต็มๆฮะตรงนี้ 5 ดาวเลยนะ การ์ดตอนนี้ก็คือ 2 ดาวนะครับ นี่ฮะ แล้วเลเวล skill 4 แล้วก็ 5 2 อัน แล้วก็ 3 ฮะ เลเวล skill ประสานนะฮะ เลเวล 3 นะครับผม นี่ปั้นสุดมาขนาดนี้แล้ว ตอนนี้คือผมขาดสาย ผมเรียกว่าสีฟ้า healer มันมีแค่น้องชามี่ตัวเดียวไง แล้วผมเพิ่งได้ตัวโล่นี่ฮะ
弱い者は排除する。
โลตัสมาใช้โลตัสป่ะ
それだけ。
จำชื่อมันไม่ได้ โอเค ผมก็เลยอยากได้สาย heal สีฟ้ามากๆ เพราะอะไร เพราะว่าการฟาร์มอุปกรณ์ฮะ สีแดงฮะ ผมยังติดที่เลเวล 14 นะว่าแม่ผมก็เลยปั้นตัวโล่สีฟ้านั้นขึ้นมานะ แล้วก็จะเอาคาโนโฮนี่ด้วยนะครับผมฮาโนะฮาโนโฮฮาโคโนะเอ๊ะชื่ออะไรกันแน่ เอออยู่ดีๆก็ลืมชื่อ ไม่ <laughs> เป็นไร วันนี้เรามีเพชรอยู่ 7,000 เพชรนะครับผม ซึ่งนี่เลยผมจะให้ดูว่ามันมีแค่ healer สีฟ้าใช่ไหม มันมีแค่ SSR ตัวนี้ตัวเดียว
仲良くなりましょう。
นะครับผม นอกนั้นมันเป็น SR หมดเลย มันไม่ใช่ SSR นะครับ นี่ฮะ น้องชามี่คนเดียว
まず
ที่ใช้ได้ นอกนั้นคือมันเป็น Attacker อ่ะ ส่วนใหญ่มันเป็น Attacker แล้วแบบ แล้วมันเป็น Support บ้างอะไรอย่างนี้นะครับผม Vengeance ก็ support นะฮะ มันไม่ค่อยมีสาย healer เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันเหมาะมากๆครับสำหรับทีมผม เออ มันเอาไปใช้ PVP ได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ฟาร์มอ่ะใช้ได้ใช้แน่นอนนะครับผม อ่ะ พูดมาเยอะแล้วไปสุ่มกันดีกว่านะครับผม นี่ฮะ ส่วนอีกตู้หนึ่งจะเป็นพี่น้องของเขานะฮะ ก็ผมไม่สุ่มนะครับผมเป็น Attacker สีฟ้า ซึ่ง Attacker สีฟ้าตอนนี้ผมมียามิอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น น้อง ตัวนี้แล้วกันนะครับผมแล้วตั๋วผมมี47ตั๋วซึ่งผมบอกเลยว่าผมได้ตั๋วผมหยุดสุ่มเลยนะ47ตั๋วกับ 7,000 เพชรคิดว่ามันจะไม่ได้เลยเหรอฮะ คิดว่ามันจะไม่ได้เลยฮะแล้วนี่ฮะ rate มาตรงนี้ 1% นะครับ 1% แล้วนอกนั้นคือ 0.09% นะครับผมถ้าได้ตัวอื่นนี่ก็เกินไปนะครับผมแล้วโอกาสที่ได้การ์ด นี่ก็มีการ์ดของเขาด้วยนะโอกาสที่ได้การ์ดอยู่ที่ 0.68 ซึ่งก็เยอะกว่า SR ปกติอยู่ดีนะครับผมมา เริ่มไปสุ่มจาก40ตั๋วแรกของเรากันเลยดีกว่าครับไปครับตรงนี้ครับโอ้โหแล้วเปิดประตูสีทองมาแล้วขอลืมตาอ้าปากก็พอโอ้ยมาถึงลืมตาอ้าปากเลยได้เลยหรือเปล่าเนี่ยถ้าได้เลยก็คือจบคลิปเลยนะ <laughs> เดี๋ยวรีวิวไปอีกคลิปหนึ่งนะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้แปลมาเยอะขนาดนั้นนะครับรักคุ้งฮะ มาต่อครับ ได้ตัวอะไรนี่เป็นสมุดฮะ ปึ๊บมาโอเคเป็นการระดับ R แล้วไปต่อครับตรงนี้ถ้าได้เลยนี่มันคงฮามากๆเอาละครับยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้ว clover มา ยังฮะยังฮะต่อครับ ตรงนี้ปึ๊บ หนังสือโอเคสมุดยังไม่มีอะไรยังไม่มีอะไร ปึ๊บมาตั๊กแตนฮูฮ่า แล้วมาต่อครับปึ๊บ ปึ้งกระทิงดำ โอเค ไปต่อฮะ จึ๊บกระทิงดำอีกแล้วโอ้โห มารัวๆกระทิงดำ มารัวๆกระทิงดำโอเคการ์ด ไปต่อ ปึ๊บมาอุ้ย
私、この場所で歌うの好きなんだ。
อุ้ยแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ดูสัญลักษณ์ด้วยอ้าวได้เลย
これを機に仲良くなりましょう。
<laughs> ได้ตั้งแต่ทีแรกคลิปนี้สั้นเหลือเกิน เอ้ยได้มาแล้วว่ะ เฮ้ยยังไงแล้วเนี่ยโอ้โห ดูรีวิว skill เลยดีไหมเนี่ย <laughs> แต่ผมขอไปแปลก่อนนะแต่รู้สึกว่ามันจะ heal ทุก skill เลยนะครับโอเคเราไปลองได้เลย เรากด skip มาเลยแล้วได้มาเลย เชี่ยอะไรวะเนี่ยดวงดีเกินไปเนี่ย <laughs> ครั้งแรกก็ได้เลยแล้วเพชรเราเก็บไว้ตัวอื่นแล้วกันนะครับผมณจุดนี้อ่ะไปลองตัวละครกันนี่ฮะชุดว่ายน้ำคือ ในเรื่องอ่ะคือพวกนี้ไปว่ายน้ำกันก่อนนะพวกกระทิงดำไปว่ายน้ำกันก่อนแล้วก็รับภารกิจ มาจาก ราชานะครับราชาจักรพรรดิ
これを機に仲良くなりましょう。
เวทมนต์ ว่าให้ไป dungeon ใต้น้ำนะครับผมนี่ฮะได้มาแล้ว แล้วยังไงนะหรือก็ทดลองใช้ดิ ทดลองใช้ดิ มาครับตรงนี้นี่ฮะ ผมจะให้ดูคร่าวๆนะโอ้โหแล้วชุดสวยแล้วผมยาวจัดๆอ่ะ skill หนึ่งฮะนี่ skill หนึ่งนะฮะ skill หนึ่งเป็นคลื่นฮะปล่อยคลื่นออกไปอย่างนี้ฮะเรา heal ด้วยฮะเห็นไหมฮะ heal แล้วมี heal ขึ้นมาอีกทีนึงแล้วมีสัญลักษณ์ตรงนี้ฮะเห็นไหมฮะมัน stack ขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวผมกด skill หนึ่งให้ดูอีกทีนึงฮะมันเก็บ stack ได้ฮะตรงนี้แล้ว heal ขึ้นมา2ครับเป็น heal ขึ้นมา2ครั้งฮะ heal ตัวเองด้วยนะฮะปึ๊บมาตรงนี้ heal อีกทีนึงเป็น3ครั้งครับรู้สึกจะเก็บได้4 stack นะ เดี๋ยวถ้าเกิดมันใช้ดีเดี๋ยวรีวิวให้ดูแต่มันเป็นเป้าหมายรายเดียวนะครับอันนี้ 4 stack เท่านั้นฮะถึงผมใช้อีกทีหนึ่งก็มันก็ได้แค่4 stack นี่ฮะนี่ฮะเก็บได้แค่4 stack เท่านั้นนะครับผมเป็น heal 4ครั้งเลยนะครับผมส่วน skill 2ครับเป็นการเพิ่มโล่ให้ตัวเองไม่ก็เพิ่มโล่ให้กับเป้าหมายนะครับผมนี่ฮะแล้ว heal ด้วยเห็นไหมฮะมันมี heal ขึ้นมาด้วยนะครับผมคือแบบโอ้โหดีใจจริงๆที่ได้มาแล้ว ultimate skill ครับเพิ่ม buff โล่น่าจะเพิ่ม buff โล่ให้ตัวเองโอ้โหแล้วอลังการจัดอลังการจัดมาจังหวะนี้ปึ๊บมาฟึ่ง เพิ่มโล่เพิ่มพลังโจมตีด้วยนะอู้นี่ใส่โนเอลนี่คือแบบใส่สุดแน่นอนตรงนี้ฮะไม่มี skill แบบไอ้นี่เลยนะ skill โจมตีคือแบบแค่นี้เองนะ